สามีแม่จ๋าเป็นอะไรอีกแล้วอ่ะ มันมืดอ่ะ ไม่รู้
คุณพ่อท่านก็เดินแจกนะครับไปเรื่อยๆนะพี่น้องก็มองดูด้วยนะครับนับซองจากคุณพ่อด้วยนะครับ อ่านะครับ เอากล่องสุ่มด้วยนะครับได้ซองเลยนะครับเอาซองเป็นซองสีชมพูเลยครับผมนะครับแล้วมีกล่องสุ่มแล้วก็กล่องสุ่มอีกก็จับอีกครั้งนะครับโอเค ช้างที่ตัวสูงตัวใหญ่ก็นะครับยื่นส่งให้ช้างเชือกเล็กๆด้วยนะครับเพื่อความสะดวกนะครับกับคุณพ่ออาจจะไปไม่ถึงพี่น้อง
ได้เลย
ให้ดูแลเรื่องความสะดวกให้ด้วยนะครับ
นี่คือด้งนี่นี่คือด้ง อ่าสงกรานต์นี่คือด้ง
นะครับขอบคุณนะครับสำหรับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านทุกคนนะครับที่มอบคะแนนนะครับมาร่วมกันจัดกิจกรรมคล้ายวันเกิดให้กับน้องบ่อพลอยวันนี้ครับผมนะครับครบอายุแปดปีแปดขวบนะก็มีคุณพ่อชลิตนะครับ
ใครจะเอาซองก็เอาไปขอกินขนมด้วยแล้วกัน แต่แม็กมันเอายัง
หนึ่งหมื่น คะแนนป้าหมู หนึ่งหมื่น คะแนนนะครับพี่มนต์ศรีชา ห้าพัน คะแนน นะครับอ่าพี่ สมฤดีแม่โพแม่สมศรีแม่สกายป้ามนคุณครูฤทัยทิพย์นะคุณยายแนน
พี่แม็กกำลังเปิดซองเปิดกล่องนะคะ
อ่าก็มีคุณยายแนนนะครับผมแม่ชะมอยนะครับพี่ยุวดีนะครับพี่เปิ้ลนะครับ กัญญานะครับพี่ลินดานะครับพี่สุรพีนะครับแม่ผ่องศรีพี่เมย์พี่รัตตานะครับพี่นางนะครับสุนันทาแม่ทอง นะครับแม่นงอ่าพี่นงนะครับผมพี่แหม่มนะครับคุณยายธนวันนะครับอ่าพี่น้อยๆนะครับน้องออยลี่นะครับพี่พุทธานะครับผมนะครับพี่จานะครับพี่ก้อยนะครับพี่จุ๋มนะครับพี่บัวบาน
ได้อะไร
นะครับพี่สุมารีพี่ตาป้านิวนะครับพี่ออนะครับป้ากัญญานะครับอ่าคุณฝนนะครับพี่ต้นอ้มนะครับ น้องพิกซี่พี่อ้อแล้วก็เพิ่มเติมนะครับจากนะครับ เอฟ ซี ของ ช่องน้อง
บืนมั่ว
ช่องน้องน้ำฝนนะครับเพิ่มเติมมานะครับร่วม นะครับคะแนนนะครับสมทบร่วมจัดกิจกรรมในวันนี้ก็นะครับแม่ตุ๊กกี้ครับผมนะช่องของน้องกระมังอีก สองพัน คะแนนนะครับ
ทำไม
อ่ะเด็ก
อะไร
กล่องสุ่มได้กันทุกคนหรือยังครับผม นะครับอ่ากล่องสุ่มได้กันทุกคนหรือยังนะครับได้กันทุกคนแล้วอย่าแกะดูนะครับผมท่านใดก็จะมีรางวัลพิเศษอยู่ในกล่องสุ่มด้วยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับจะเป็นอะไรนั้นกล่องสุ่มนะครับเดี๋ยว นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับท่านใดที่จะได้รางวัลพิเศษไปด้วย นะครับกับรางวัลพิเศษที่จะเตรียมมาเพื่องานพิเศษในวันนี้ของนะครับผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ผู้ใจบุญนะครับ
เอามาเบิกมาแซม
อ่าเดี๋ยวก็เดินไปด้านไหนต้น
สีชมพู
ให้ได้สี่ให้ได้สี่
ยังไม่มีใครเฮ่สักคนเลย เออ มีแต่คนเงียบๆยังไม่มีใครเฮ่
อ่าไม่ควานหยิบแทนเลยนะครับกล่องสุ่มครับผม
แม็ก ให้เขากินด้วย
โอ้มาไม่ได้โอเคเข้าใจเออมาไม่ได้กับน้องน้ำค้างครับผมนะครับก็ไม่สบายแล้วก็แสนคูณแล้วก็จุ๊บแจงครับผมตอนนี้ก็ร่างกายก็โอเคเริ่มดีแล้วนะครับไม่เป็นไรก็ดูแลสุขภาพนะครับควานไม่ควานพ่อควานก็ดูแลสุขภาพของน้องช้างด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็โรคภัยไข้เจ็บนะครับก็มา ครบไหมครับอ่าน้องนโมโอเค ยังไม่ได้ซองครับผม อ่าเดี๋ยวบอกคุณพ่อด้วยนะครับคนไหนยังไม่ได้นะครับยกมือขึ้นด้วยนะครับพี่น้องจ๋า อ่าโอเคนโมนโม <laughs> นโมจ๋าแกยังลูกโอ้เนาะไม่ใช่ของกินไม่ใช่ของกิน จะคว้ากินอย่างเดียวแล้วนโม เอออ่าด็อก คือหมายเลขที่จะเป็นคะแนนแหละคุณแม่นะ อย่าเพิ่งบอกนะครับก็เก็บไว้ผมไปก่อน เดี๋ยวเราจะรู้ <laughs> ไม่เห็นเลย
แก้วงอแงเลยลูกกินไม่แบ่งหนู <laughs> พี่แม็กแบ่งอยู่นะคะ
อ่ะพี่น้องจ๋า นะครับ สำหรับกล่องสุ่มนะครับผมยังไงก็มีติดปลายนวมอยู่แล้วแหละนะครับสอง สาม สี่ร้อยคะแนนห้าร้อยคะแนน นะครับทุกคนได้แน่นอนนะฮะแต่จะมีรางวัลพิเศษนะครับห้ารางวัล นะครับได้แค่ห้าคนนะครับรางวัลพิเศษนะจะมีอยู่ห้าคนเท่านั้นนะครับ ที่จะได้รางวัลพิเศษนะครับก็จะมี ห้าพัน สี่พัน สามพัน สองพัน แล้วก็หนึ่งพัน
สี่พัน
นอกนั้นก็จะได้อยู่คนละสอง สาม สี่ ห้าร้อยว่ากันไป อยู่ที่ดวงของท่านนะครับแต่ตอนนี้เราเห็นแล้วนะครับคนที่ได้นะครับห้าพันโอ้มีด้วย
ใคร ด็อก พี่ด็อกได้ประมาณ
โอ้เนาะ มัน
Kaewta น่าจะได้สี่พันนะคะ
แข่งขันกันไม่ได้ครับผมนะครับหมานไผหมานมันพี่น้อง
เห็นพี่แม็กพูด
เอออย่าว่ากันเนาะหมานไผหมานมัน แต่มีรางวัลปลอบใจอยู่ในนะครับซองก็ต่างหากอีกแล้วแล้วก็นะครับกล่องสุ่มก็มีต่างหากอีกแล้วนะครับแล้วก็จะมีรางวัลพิเศษมอบนะครับท่านที่จะได้อีกห้าคน นะครับห้าเชือกนะครับ
ร้อนเนาะพี่
ใช่ตอนแรกอยู่ตรงนู้นเย็นแล้วนี่เขาเรียกมาตรงนี้
อ่ะถือถือถือไว้แล้วครับคนไหนที่ได้รางวัลพิเศษนะครับเดี๋ยวคุณพ่อจะเรียกมาแล้วก็มารับคะแนนของพ่อชลิตครับ
เย่เย่เย่
รางวัลพิเศษเราก็จะนับลำดับแรกก่อนนะครับ หนึ่งพันคะแนนไปแล้วก็สุดท้ายอยู่ที่ห้าพันคะแนน
ไม่ห้าร้อยห้าร้อยรวมกันห้าร้อย
เอาน้ำมาเอาน้ำมา ใจเย็นใจเย็น
จัดไป
เมาแดดเมาแดดเมาแดด
รอลุ้นกันนะครับ
บอห้าร้อยเรารวมกัน
แม่ควานของสุพจน์มารอลุ้นกันนะครับตอนนี้ โอ้ยอย่าบอกว่าได้ทำเขาได้อยู่แล้วครับเอามาได้หลายก็ได้น้อยอยู่นั่นแหละพี่น้องได้สุขทุกคนครับ คุณพ่อท่านมาด้วยใจท่านมามอบรางวัลพิเศษนะครับมาช่วยดูแล
ร้อนอ่ะ
support นะครับทุกท่านทุกช่องครับผม แต่จะให้รางวัลพิเศษทั้ง สี่สิบเชือกเลยก็อย่างนั้นเขาจะเรียกว่ากล่องสุ่มแล้วเนาะนะต้องได้ลุ้นต้องได้มาลุ้นกันมาสนุกสนานกันนะครับ อ่ะโอเค ได้กันครบทุกคนแล้วนะครับสำหรับกล่องสุ่มครับผม แกะดูในกล่องสุ่มนะครับพี่น้องนะครับก็ ครับมอบอะไรโอเคเดี๋ยวเราขั้นเวลามอบอะไรก่อนสักครู่หนึ่งจ้ะ
นี่ นี่ ยายมาลีเขาให้หนูเอาเบียร์มาให้เขา
ครับผมมาได้ได้นะโอเคครับผมนะครับเดี๋ยวต่อไปแล้วก็จะเป็นการมอบมาลัยคล้องคอให้กับนะครับนายเจ้าของวันคล้ายวันเกิดครับผมตามในชื่อคุณพ่อครับผม
แต่เราจะบอกว่าอังคิวบอกว่าขี้โกง
ผืนเดียวเป็นโอเป็นมาลัยรวมใจ ผืนเดียวนั่นแหละรวมกันทั้งหมดทุกคะแนนมาเป็นมาลัยผืนเดียว
อ๋อเราเป็นแม่ควาน
อ่าโอเคเห็นแล้วเห็นมองมองเห็นภาพนะครับก็จะเป็นมาลัยรวมใจครับผมนะครับเป็นมาลัยรวมใจนะครับก็เนี่ยคลิปนี้ผมเห็นวันคล้ายวันเกิดของน้องดาวมงคลปีที่แล้วโอ้โห สวยงามมากเลยนะครับเป็นมาลัยรวมใจครับก็น่าจะเป็นในโทนแบบนั้นนะครับครับมาลัยรวมใจนะครับกับ เอฟ ซี ผู้ใจบุญก็จะมีทั้งหมดนะครับท่านแรกนะครับคุณพ่อชลิตนะครับผมนะครับหนึ่งหมื่นคะแนนป้าหมูหนึ่งหมื่นคะแนนนะครับพี่มนต์ศรีชาห้าพันคะแนนพี่สมฤดีห้าพันคะแนนนะครับแม่โพห้าพันคะแนนนะครับแม่สมศรีสามพันคะแนนนะครับแม่สกายสามพันคะแนนนะครับป้ามนสามพันคะแนนคุณครู ฤทัยทิพย์สามพันคะแนนนะครับคุณยายแนนสองพันนะครับ คุณยายแนนสองพันคะแนนนะครับแม่ช่อมอยนะครับสองพันคะแนนนะครับพี่ยุวดีหนึ่งพันห้าร้อยคะแนนนะครับพี่เปิ้ลกัญญานะครับหนึ่งพันคะแนนนะครับพี่ปรินดานะครับหนึ่งพันคะแนนนะครับพี่สุรพีนะครับหนึ่งพันคะแนนนะครับแม่ผ่องศรีหนึ่งพันคะแนนพี่มีหนึ่งพันคะแนนนะครับพี่รัตาหนึ่งพันคะแนนนะครับพี่นางสุนันทาหนึ่งพันคะแนนนะครับแม่ทองหนึ่งพันคะแนนนะครับพี่นงนะครับหนึ่งพันคะแนนนะครับพี่แหม่มนะครับหนึ่งพันคะแนนนะครับคุณยายธนวันนะครับหนึ่งพันคะแนนพี่น้อยๆเจ็ดร้อยนะครับน้องออยลี่นะครับห้าร้อยคะแนนนะครับพี่พุทธาห้าร้อยคะแนนนะครับพี่จาห้าร้อยคะแนนพี่ก้อยห้าร้อยคะแนนนะครับพี่จุ๋มห้าร้อยคะแนนพี่บัวบานห้าร้อยคะแนนนะครับพี่สุมารีห้าร้อยคะแนนพี่ตาห้าร้อยคะแนนนะครับป้านิวนะครับห้าร้อยคะแนนพี่ออนะครับห้าร้อยคะแนนคุณป้ากัญญานะครับสามร้อยคะแนนนะครับคุณฝนนะครับสามร้อยคะแนน พ พี่ต้นอ้มนะครับผมสามร้อยคะแนนนะครับน้องพิกซี่แล้วก็สองร้อยคะแนนนะครับพี่อ้อสองร้อยคะแนนแล้วก็เสริมเข้ามานะครับพ่อควานนะครับแม่ควานนะครับจาก เอฟ ซี ของช่องน้องกะระมังนะครับเสริมเสริมเข้ามาเนาะ เอฟ ซี ของน้องกะระมังเสริมมาอีก สองพัน คะแนนนะครับคุณแม่ตุ๊กกี้นะครับขอบคุณครับผมนะครับนี่เป็นมาลัยรวมใจก็จะถักทอยนะครับออกมาผืนเดียวแบบนี้นะครับพี่น้องนะครับนี่เป็นผืนเดียว โอเคครับเรียก
ควาน ไม้ควานเนาะ
อ่าแล้วก็มีไอ ให้พี่บัวขาวพิเศษอีกนะครับจากคุณแม่สกาย หนึ่งพัน คะแนนแล้วก็ป้ามนอีก หนึ่งพัน คะแนนนะครับมาให้พี่บัวขาวด้วยครับผมครับ
ว่าเหรอตัว
กินขนมรอก่อนก็แล้วกัน
ไม่ตาไห้หรอวะ
หนูกินละ
บัดเขาไม่ตาไห้
อีกแก้วตาก็ยังกินด้วย
เอามันกินด้วยบ่ เอาใครกินเนาะ เอาบ่บอกว่าช้างนะช้างมันกินด้วยบ่ขนม
กิน
ช็อกโกแลตนี่
เรากินเองเรากินเองเรากินเอง
มันจะมามันกิน เราไม่ให้กินหรอกเรากินเอง
อ่าพี่น้องจากครับผมอ่าโอเคครับผมเอาไปไหนละตัวนี้ก็ของหญิงมังนะครับน้องน้ำฝนนะครับ เอฟ ซี นะครับอ่าคุณแม่ตุ๊กกี้นะครับอีก สองพัน คะแนนนะครับแล้วก็ อ่าของแม่อีฟอีกห้าร้อยคะแนนนะครับผมอ่านี่มาสมทบหน้างานกันแบบนี้กันเลยครับผมโอ้เป็นเซอร์ไพรส์พิเศษให้ขอบคุณมากมายครับพี่น้องจ๋านะครับพี่น้องไม่ทิ้งกันขอบคุณมากมาย
เอาไปให้เขาห้าร้อยเมื่อกี้
นะครับผม โอเค <laughs> ครับคุณพ่ออ่าอย่างนี้ครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวเรียกตามรายชื่อมารับซองคะแนนจากนาวพ่อชลิตอีกครับผมเชือกแรกนะครับพี่ยอดทองครับอ่าพี่ยอดทองอย่างนี้พ่อครับผมนะครับอ่าพี่ยอดทองครับอ่าตามลำดับเลยนะครับถ้าได้ยินยินชื่อแรกมารับซองเองนะครับผม นะครับยอดทองครับผม กล่องสุ่มได้อะไร ห้าร้อยครับผมอ่ะนี่มาเป็นกล่องสุ่มนะครับผมจะนับตามนี้เลยนะครับโอเค นะครับนี่เป็นซองพิเศษที่เป็นกล่องสุ่มนะครับพี่น้องแล้วก็เชือกที่สองนะครับนำโชคครับ กล่องสุ่มได้เท่าไหร่ฮะ ห้าร้อยครับคุณพ่อครับผมนะฮะนำโชคครับอ่าครับผมอ่าช่วยด้วยครับเดี๋ยวเดินเดินไปมอบให้หน่อยฮะครับผม อ่าโอเคแล้วก็สุพจน์นะครับสุพจน์ เท่าไหร่ครับห้าร้อยสุพจน์ก็ห้าร้อยครับ นะสุพจน์ฝั่งนู้นครับผมนะครับสุพจน์นะครับแล้วก็เชือกที่สี่นะครับคำแพงครับ คำแพงเท่าไหร่ฮะ คำแพงห้าร้อยครับพ่อครับโอเคคำแพงนะครับห้าร้อยอ่ารางวัลพิเศษเพิ่มเติมนะครับผมแล้วก็แสนคำครับแสนคำครับผม อ่าแสนคำก็ห้าร้อยครับพ่อครับแสนคำครับอ่าแล้วก็แสนคูณครับผม แสนคูณ เท่าไหร่ฮะ ห้าร้อยโอเคครับผมจุ๊บแจงครับจุ๊บแจงครับ อ่าจุ๊บแจงก็ห้าร้อยนะครับอ่ารางวัลพิเศษยังไม่มีไทยได้เลย <laughs> อ่าตอนนี้ในรางวัลปลอบใจที่มอบให้เสริมอีกนะครับผมอ่าจุ๊บแจงไปแล้วนะครับต่อไปถุงเงินครับผม ถุงเงินจ๋าถุงเงินก็ห้าร้อยครับโอเคแล้วก็น้ำเพชรนกแก้วครับ อ่าน้ำเพชรนกแก้วห้าร้อยไม่ควานมารับแทนไหมฮะอ่าน้ำอ่าไม่ควานมารับแทนของพ่อครับผมเพื่อความสะดวกเนาะอ่าต่อไปนะครับน้องน้ำฝนครับ อ่าน้ำฝนก็ห้าร้อยครับอ่าไม่ควานรับแทนเลยนะครับผมโอเคน้องสงกรานต์ครับ อ่าสงกรานต์ก็ห้าร้อย <laughs> โอเคครับผมนะน้องแก้วตาครับผม แก้วตา พ่อจ๋าแก้วตาได้สี่พันคะแนนฮะอ่า อยู่นี่โอ้ ยินดีด้วยครับผมนี่จริงแจกจริง สี่พัน คะแนนครับผมน้องแก้วตาครับมารับเลยโอ้ ยินดีด้วยครับยินดีด้วยจ้า อ่ารับไปแล้วนะครับผมพิเศษนะครับ
นี่แก้วตาได้สี่พันนะคะ
อ่าต่อไปครับผมนะครับน้องจอยครับน้องจอยบุญหลายหรือเปล่าอ่าจอยบุญหลาย
แก้วตาได้สี่พันนะคะ
ห้าร้อยครับพ่อครับผมนาจอยบุญหลายครับ ครับแล้วก็พี่โมเมครับ อ่ารอเท่าไหร่ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวกลับคำกลับคำ สามพันครับผมนะครับโมเมนะครับสามพันคะแนนอ่ะแม่ควานรับไป ยินดีด้วยครับผมทองคำครับทองคำก่อนจ้า ทองคำได้เท่าไหร่ฮะอ่า ครับผมอ่า อ่านะครับผมทองแท่งแล้วครับทองแท่งจ๋าพิเศษไหมห้าร้อยเหมือนกันครับผมก็คู่แฝดก็ห้าร้อยเหมือนกันนะครับอ่าต่อไปนะครับพี่ไลมอนครับ
เน่เบียร์ม่วง ตัวนี้ต่วน
อ่าพี่ไลมอนก็ห้าร้อยไม่ควานรับเลยครับผมขอบคุณครับอ่าไลมอนมาแล้วครับไอด้าครับผม
โอ้โห
ไอด้าจ๋าไอด้าไอด้าก็ห้าร้อยครับอ่าอ่าโอเคครับผมอ่าประวัติช่วยด้วยครับไอด้านะครับพี่น้ำค้างครับ น้ำค้างห้าร้อยจ้าแล้วก็รัชตะครับผม รัชตะก็ห้าร้อยครับไหนแม่ควานอยู่ไหนรัชตะ อ่าครับผมมารัชตะนะครับต่อไปครับน้องนโมครับผมนโมเท่าไหร่ฮะนโมก็ห้าร้อยครับต่อไปนะครับน้องแสงจันทร์ครับ แสงจันทร์ก็ห้าร้อยครับผมท่านนู้นครับพ่อจ๋า <laughs> อ่านะครับน้องแสงจันทร์นะครับพี่สร้อยเพชรครับ สร้อยเพชรจ๋าห้าร้อยเนาะโอเคสร้อยเพชรห้าร้อยครับผมน้องนาโนครับ นาโนก็ห้าร้อยครับผมนะครับเด็ก เพื่อนเพื่อนอ่ะเท่าในเอจอนนาโนนี่คือเดี๋ยวเดี๋ยวให้ควานนาโนห้าร้อยครับผมแล้วก็ชื่นใจครับเด็กกลุ่มเดียวกันชื่นใจก็ห้าร้อยนะครับแล้วก็พี่บัวบานครับ ห้าร้อยเหมือนกันครับผมสามสองนะครับครับผมสามสองเลยนะครับโอเค <laughs> นะครับน้องดาวมงคลครับห้าร้อยครับผมนะครับน้องดาวมงคลก็ห้าร้อยครับ นะคุณยายบัวลอยเลยครับ ห้าร้อยเหมือนกันครับยายบัวลอย <laughs> คุณยายบัวลอยห้าสิบ อ่านะครับพี่สตังค์ครับ พี่สตังค์เท่าไหร่ฮะ สองพันครับผมพ่อพ่อพี่นะสองพันคะแนนครับนี่โอ้กล่องสุ่มอยู่ตรงนี้อีกท่านนะครับผม <laughs> มันมันครับและพี่บัวขาวด้วยพี่บัวขาวเท่าไหร่ห้าร้อยครับพ่อพี่บัวขาวจ้ะ ได้ได้ส่ง ครับผมได้ส่งให้ฝากฝากส่งให้พี่บัวขาวถือเราครับโอเคครับผมอ่า แม่บอกบอกเงินครับบอกเงิน บอกเงินจ๋า เอ่อบอกเงินกับบอกทรัพย์ผ่านไปก่อนโอเคแล้วก็น้องครีมครับน้องครีม น้องครีมครับ สายลาน้องครีม มาไหม เอออยู่ทางไหนวะเจอแอบปละนังเหนาไว้บ้าง เพื่อปละแล้วปล่อยซะ สีดอโดโดครับผมไหนสีดอโดโด
ตาเจียนกับกี้กระจำจุ่มปะ
ห้าร้อยนะครับสีดอโดโดก็ห้าร้อยเนาะ อ่ะด้วยด้วยกันครับพ่อด้วยกันครับโอเคครับผม
คนหมานมัน
พังพลอยครับผมพังพลอย
ลูกตีดอก
โอเคห้าร้อยนะครับน้องมุกนะครับ น้องมุกจ๋าอยู่ไหน มีเอ่อน้องมุก อ่าด็อกดีนี่แหละน้องมุกโอเคนะครับน้องมุกรางวัลพิเศษหรือเปล่าเท่าไหร่ครับ ห้าพันคะแนนครับผม โอ้ยหน้าตาแบบนี้เองนะครับผม โอ้ยนามานลอยดอกแดกเอ้ยน้องมุกไปแล้วนะครับแม่หมวยครับผมแม่หมวยเท่าไหร่เนาะ โอ้แม่หมวยก็ยังได้อีกพันหนึ่ง <laughs> โอ้ยินดีด้วยนะครับพี่น้องครับน่าจะครบรางวัลพิเศษเนาะนะครับแล้วก็น้องชัยมงคลนะครับแหลมทองครับ ห้าร้อยครับชัยมงคลแหลมทองนะครับบ่อบุญครับผม บ่อบุญก็ห้าร้อยครับผมแล้วก็บัวทองนะครับ บัวทองก็ห้าร้อยครับมาทางนี้เลยครับ ห้าร้อยครับผม
แก้วตาได้รางวัลพิเศษนะคะได้รางวัลสี่พันคะแนนค่ะ
ตัวนี้ น้องมุกห้าพันครับผม อ่าน้องมุกจ๋านี่ผิดลูกมานี่มานี่ใหม่เมื่อกี้ก็ให้ให้ซองไปห้าสิบบาทครับผม อ่าเอาห้าสิบบาทมาแรกก็ห้าพันครับ โอเค ความตกใจได้ไม่เห็นแค่ ครับผมพันหนึ่งโอเคนี่สับซองมาแล้วครับผมคนจะได้ห้าพันได้พันหนึ่งคนจะได้พันหนึ่งได้ห้าพันโอ้เกือบแล้ว อ่ะต่อไปครับผมนะอ่าโอเคครับบอบุญกับบอทองครบไปแล้วนะครับยังไม่ควานจ๋า อ่าโอเคแล้วก็จะมีของน้อง บอซับกับบ่อเงินครับผมห้าร้อยครับแม่อ่าโอเคครับผมครบแล้วนะครับพี่น้องนะครับทุกเชือกครบแล้วนะครับอ่าขอเสียงปรบมือให้ผู้ใหญ่ใจบุญของเราด้วยนะครับ นี่แหละครับพ่อชลิตครับผมป่าใหญ่ของเราแล้วก็
ให้เบอร์นี่ ห้าร้อย
อ่านะครับตัวแทนให้ชื่อไหนครับ ให้ชื่อไหนครับ อ่าเอาบอพลอยจากมานี่ครับบอพลอยมอบชุดพิเศษให้กับ มา อ่ะมอบชุดนะครับให้กับน้องชัยมงคลแหลมทองครับผม นะครับวันนี้มาน้องบอกว่ายังไม่มีชุดใส่กับพี่ๆเขาเลยเรามีผู้ใหญ่ใจบุญนะครับ support ให้เลยครับผม อ่าเดี๋ยวพี่บอพลอยส่งมอบชุดหล่อๆนะครับให้น้องชัยมงคลได้ใส่นะครับออกงานแล้วหล่อและเท่เลยนะครับผมมีกิจกรรมพิเศษงานกิจกรรมพิเศษก็ใส่มากันทุกงานก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับขอเสียงปรบมือให้ผู้ใหญ่ใจบุญของเราด้วยครับผมนะนี่แหละครับน้ำใจของท่านนะครับวันนี้มาเพื่อให้โดยตรงเลยนะฮะ นะครับก็ขอบคุณท่านนะครับผมบุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะครับคุณพระปกป้องนะครับบารมีคชสารนะครับบันดาลทรัพย์บันดาลสิ่งดีๆให้กับท่านนะครอบครัวท่านนะฮะจงประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆครับผมอโรคยาปรมาราภาการไม่มีโรคเป็นราบอันประเสริฐสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็แล้วกันครับผม
ใช่ค่ะ
เอฟ ซี ผู้ใจบุญทุกท่านทุกช่องที่เมตตานะครับมอบคะแนนให้กับน้องๆครับผมขอบคุณมากมายเลยนะครับจาก อย่าเพิ่งกลับครับ มีของชำร่วยแจกให้อีกพี่น้องโอ้รับแล้วรับอีกครับ อ่าโซนทางที่ติดติดรถแห่นะครับผมถ้าพี่น้องจะเดินทางกลับเนาะ อ่า มีข้าวมีกระเป๋ามีไข่มีลูกชิ้นมีจิปาถะครับพี่น้องครับเยอะแยะมากมายนะครับเรารับนะครับเดี๋ยวเอาอย่างนี้นะครับไม่ก่อนเดี๋ยวให้ช้างเขากินไปก่อนเนาะอ่ากินไปเรื่อยๆก่อนนะครับเวลาเราเดินทางกลับนะครับค่อยไปรับนะครับของชำร่วยวันพิเศษนะครับของชำร่วยอีกนะครับโอ้ยินดีกับพี่น้องมากมายครับผม
ใช่ค่ะแก้วอยากกลับบ้านแล้วนะคะ
ตื้นตันใจนะครับ happy มีความสุขจริงๆนะครับสำหรับผู้ใหญ่ใจบุญใจดีท่าน support ถึงที่กันแบบนี้นะครับเราได้อานิสงส์มากมายเลยนะครับผมโอ้ขอบพระคุณนะครับเราก็ให้ นะครับภาวนานะครับวิงวอนสิ่งดีๆนะครับที่อยู่ในสากลโลกก็ดลบันดาลพระครูประกรรมนะครับที่พี่น้องชาวช้างเคารพนับถือก็นะครับนะดลบันดาลประทานพรให้ผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ผู้ใจบุญนะที่ท่านคอยดูแล support เราทุกท่านทุกคนนะครับประสบพบเจอในสิ่งดีๆเดินทางใกล้ไกลตลอดปลอดภัยทุกเส้นทางครับผม โอ้แม่อุ้มด้วยโอ้ท่านแม่อุ้มโอเคนะครับมาก็ ท่านก็นะครับผม ไปแล้วเนาะ <laughs> ดีแล้วก็ไม่เป็นไรแม่อุ้มถ้าท่านอยู่ท่านก็จะมาดูแลท่านเป็นคนที่สนุกสนานเวลาร่วมกิจกรรมเนี่ย ครับพี่น้องนะเชือกไหนรีบกลับเด้อถ้าเชือกไหนที่รีบกลับก็ไปรับของชำร่วยด้วยนะครับนะรับเออพี่ดาวเนาะพี่ดาวมงคลรับก่อนเลยครับผมโอเคขอบคุณพี่น้องชาวช้างนะครับทุกเชือกครับขอบคุณมากมายขอบคุณจากใจพ่อควานแม่ควานของช่องน้องบ่อพลอยพี่บัวขาวด้วยนะครับผมเป็นตัวแทนนะครับในการใช้เสียงขอบคุณพี่น้องที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้
แก้ว ขอพี่แม็กกินขนมนะคะ
นะครับผมก็คงทุกเชือกได้รางวัลพิเศษกันทุกเชือกได้รางวัลกันติดไม้ติดมือกันครบทุกเชือกช้างได้อิ่มนะครับพี่น้องชาวช้างก็นะครับ happy มีความสุขนะครับก็ขอบคุณนะฮะสำหรับ นะครับฟ้าใหญ่ใจสปอร์ตนะคุณพ่อชลิตนะครับผมนะครับอีกหลายๆท่านที่ท่านมามอบรางวัลมอบคะแนนให้กับนะได้จัดกิจกรรมในโอกาสในวันนี้นะครับขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับผมอ่ะช่วงนี้ก็ให้พี่น้องนะครับก็กินกันไปเรื่อยๆนะครับพักผ่อนกันตามอัธยาศัยนะเชือกใดครอบครัวใดเดินทางกลับขอให้ท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับถ้ามีนะครับกิจกรรมพิเศษนะครับนะโอกาสต่อไปเชือกต่อไปก็มาร่วมกันแบบนี้อีกเช่นเคยนะพี่น้องนะครับก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเป็นอย่างสูงอ่ะตอนนี้ก็รับของชำร่วยกันก่อนนะครับอ่ะ พ่อควานอยู่บนคอช้างก็ไม่ควานก็นะครับอ่ะถือของชำร่วยไปเป็นตัวแทนนะครับอ่ะช่วยกันนะครับ ช่วยกันครับอากาศร้อนเดี๋ยวช้างจะได้พักผ่อนนะกลุ่มช้างแสดงของเราก็มารับ
แม็กขับไปเอาเลยเด้อ
ของชำร่วยไปแล้วก็จะได้พักผ่อนนะครับแล้วก็จะได้แสดงนะฮะตามปกติในรอบนะครับ สิบสี่นาฬิกากันต่อนะครับผม ก็กระผมในนามที่เป็นพิธีกรให้นะครับช่วงนี้ก็ขอบคุณไปอย่างยิ่งเป็นอย่างสูงทุกท่านทุกคนขอบคุณคุณพ่อชลิตขอบคุณป้าหมูมะพี่มนต์สิชาขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะขอบคุณ เอฟ ซี ของช่อง น้องกระมังด้วยนะครับแม่ตุ๊กกี้ด้วยนะครับคะแนนสมทบเพิ่มเติมเข้ามาขอบคุณทุกท่านนะครับไม่มีอะไรจะว่าให้มีคำว่าขอบคุณแล้วขอบคุณอีกครับผมช่วงนี้ก็ให้ทุกท่านนะครับโชคดีมีชัยทุกท่านทุกคนครับผม
เดี๋ยว จะเอาต้มยำกุ้ง อัมคิว แอนเถอะ กระเป๋าเด้
นะครับขอยุติเสียงเพียงแค่นี้ก็แล้วกันนะครับขอบคุณและก็สวัสดีครับ
โอ้โอ้โอ้ ไอกระเป๋าอยู่ห้อง นายแอมหยิบกระเป๋าให้หนูหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่บิว
เอาขนมให้เขาว่านั่น
ขอบคุณช่องน้องบ่อพลอยนะคะ
เอาติ
แค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ
เนี่ยน้ำไม้น้ำ